ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeLove IceLand นะครับ เออสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้คลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับเลิฟเออโอเคนะครับ
สองร้อยสามร้อย ย้ายประเทศอยู่ดูแล้ว
ตอนนี้ก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับ ปีใหม่นี้โอ้โหรู้สึกว่าจะ <laughs> จะเล่นกากกัน
อัดคลิปอีกแล้ว
ถ้าเสียงขาดขาดหายยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเน็ตผมมันกากไง เออ ก็แสดงว่ากากจริงๆอะแหละ
เน็ตเทพครับ
เน็ตกากครับผม เน็ตกากครับ ตอนนี้ โอ้โห ปิง ปิงตอนนี้เก้าสิบครับ นี่ครับวิต้าครับ
ผมเพื่อนห้าสิบผมเก้าร้อยแปดร้อย
ไป ลงวิต้าครับ
แปดร้อยเก้าร้อยห้าร้อย
วิต้า เคยกินป่ะวิต้า อ่ะอ่ะ <laughs>
ห้าร้อยแปดร้อย
โห ปิงขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ็ดร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเล่นได้ไงวะน่ะ
เก้าร้อยก็นั่นน่ะดิยังงงกับตัวเองเลยเก้าร้อยพันห้าไอ้สัตว์เอาไปเลยพันห้าต้องต่อ
เป็นผม <laughs> ถ้าเป็นผมนะผมเลิกเล่นแล้ว เน็ตอย่างนั้นน่ะ แม่งยิงยิงเขาไม่ดาวสักที
ไอ้ดาวน่ะมันดาวแต่เราหลบกระสุนไม่พ้นเท่านั้นเอง
ใช่
เราวิ่งวิ่งหนีเข้าบ้านแล้วมันยังยิงเราได้อะ
อืม แล้วเวลามันวิ่งยังไงอะมันกระตุกกระตุกด้วยนะ มันจะวับวับอ่ะ
เนี่ยหลังหักกันเนี่ยเก็บของเนี่ยเฮ้ย
เล่นว่าจาน
เจอตกเจอ
คุณเบิร์ดนี่
ว้าวสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ลวง <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้คลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับ ช่วยปักตะไคร้ให้ผมเพื่อทำทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสกายแล้ว
ชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกห้อง
แบตกี่เปอร์เซ็นต์นะ
I'm really sorry.
โอ้โหร่วงร่วงยาวเลยร่วงยาวเลย
I got supplies. Supplies.
อยากได้คูณสี่ใส่ไอ้ปืนอะไรว่าปืนจานเนี่ย
ปืนจานนี่ไงอยู่กับผมเนี่ย ทิ้งไว้เนี่ย เนี่ยปืนจาน
I got supplies. Supplies.
ไม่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 จะเอา scope ไง scope สี่อะไรเงี้ย ใส่ปืนจาน
หกนี้
มีมีเหรอครับขอหน่อยครับ
เอาตะหก
เบอร์ไหนเนี่ย เบอร์เบอร์ไหนเนี่ย
เบอร์สองเบอร์สอง
I got supplies.
หกหกเหลือ
ครับผมครับ ปืน ใส่ปืนจานแล้วมันยิงนิ่งไง
โอ้โดดไปไหน
โอ้โหเจอ flare
ขอบคุณครับ
flare กลาง flare กลาง flare กลางอัน
I got supplies. Supplies.
ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเนี่ย
เอสิบหกเหรอหรือเอ็มโฟ
โอเคนะครับ ผมขอตัดคลิปก่อน
ขอตัดคลิปก่อน
เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป
ไม่ให้มันยาวเกินไป
ขอขอเจอศัตรูก่อน
ผมมีเซ็นได้หลายจานลูก ออกมาข้างนอกแล้วมา
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาทั้งเกมแล้วนะ ยังไม่เจอคนเลย
เฮ้ยคนมีคน
Marked a location.
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เอ้ยช่วยข้าด้วย
เฮ้ย
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว ไอ้เหี้ยโดนสัตว์เอ้ยอยู่ข้างล่างจ้าอยู่ข้างล่าง
ไหนวะ
Enemy.
โอ้โห ดึงหน่อยเบิร์ดดึงหน่อยดึงหน่อย
อย่ามาซ้ำ
เดี๋ยวเขาขับแล้วเบิร์ดเบิร์ดดึงหน่อย
Enemy down. Enemy down.
อย่ามาซ้ำ
Enemy. Enemy. Enemy down. Down.
อ่าแล้วกระเช้ากลับแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้อยู่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
Marked a location.
ผมครับ นี่ครับคนเจอคนละแต่ผมน็อกครับ โอ้โหวิ่งมาว่าจะช่วยเพื่อน ที่ไหนได้มาน็อกซะเอง
ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำว่ายน้ำแล้ว ว่ายน้ำไปแล้วลง
ไม่ไม่มียาใหญ่เลยว่ะ
Enemy.
คนกระเช้าต่อคนกระเช้าต่อแล้ว
Enemy down.
ไปแล้วแล้ว เฮ้ยขี่รถขี่รถลงน้ำไปเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ระวังนะระวังนะดูด้วยดูด้วย
โอเคโอเค
นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่อ้าวตายแล้วนี่หว่า สองตัวนี่หว่าอีกตัวนึงไหนวะ
มันปาระเบิดมา เพื่อนปาหรือใครปาวะเนี่ย
เฮ้ยโดนติดอืม
จานยิงแฟร์เลย เออ
แต่ว่าคุณน้อยคุณไม่มีคุณเขียวหมดแล้วเนี่ย
มี
แต่ว่ากล่องอยู่ไหนวะ
โน่นข้างล่างอ่ะ
มองไม่เห็นกล่องว่ะ
I got supplies. Supplies. Marked a location. Marked a location. Location.
วิ่งเล่นมันเนี่ยยังไม่ยิงใครเลย นู่นนู่นนู่นบ้านนู้นบ้านนู้น
Marked a location. Watch out.
อะไรวะ
คน
มาอะไร
คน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  บ้านฟ้าบ้านฟ้า ไม่ใครยิงไฟวะ เสียงฟิว
ได้เลยแอบก่อน
มา
แอบก่อน
มี เอ ดับเบิลยู ขอเล่นแล้วกัน
บ้านฟ้าบ้านไหนวะ
ฟ้าฝั่งโน้นน่ะเห็นป่ะ
อ๋อบ้านแดง
Watch out. Watch out.
บ้านแดงโน้น โอ้โหเลโซน ไม่ถูกว่ะเมื่อกี้เพิ่งโดนระเบิดไป
สายมาเปิดกล่องนี่ถึงแล้ว เปิด
อยากให้ถึงโอ้ยวงไม่หามันอีกเยอะ
ไปเปิดกล่องไปเปิดกล่อง โถ่เอ้ยกอซ่า
เฮ้ยเอ้าโดนได้ไงวะ ช่วยมาชุบหน่อย
กำลังไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เยอะหลังคาทะลุไอ้สัตว์เอ้ย
หลังคารั่ว
หลังคาเขาช่วย มึงไม่ทำดีๆวะหลังคา
ตายเถอะ บอกแล้วให้ใช้ตา
ตัวฟรีเลย
รูปโลก
ยา บนเขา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 
I need a scope. I need a scope. I need a scope.
ไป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 
โอ้ยิงมันยิงมามันยิงมา บนเขายิงมา
วงอยู่กับมันด้วยชิบหายแล้ว
โอ้ไม่โดนเลย เอาติดที่อะไรวะเนี่ย
Enemy.
สวย
ไปหนึ่ง
Enemy. Enemy down.
ดาวไปสอง
อยู่ข้างบนใช่ปะ
บ้านแดงนี่ลงมาบ้านแดงนี่ตัวหนึ่ง
Marked a location. Location.
ไม่ให้ดึงไม่ให้ดึง บ้านแดงมันชาร์จพร้อมกันชาร์จพร้อมกัน มันกำลังดึงกันอยู่ ลองบนเขานะบนเขาเหลือตัวหนึ่ง
เอ้า
Enemy. Enemy down. Enemy down.
เอาเพื่อนโอ้โหเพื่อน
หมดยัง
โทษทีโทษที ไม่ทันว่ะ แม่งซ้ำเลย
ไปต้ากองของ
โอ้โหร่างเขาบานเลยว่ะ
ชิบหายแล้ว
มันเก็บหมดแล้ว ยังจะเก็บเอาสไนเหรอที่มันใช้
ไม่เล่นดีกว่าวะสไน
Enemy. Enemy down. Down.
ดาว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 
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนซ้าย ซ้ายบนโอ้โห แทงน้ำอ่ะ
ข้างบนเหรอ
อ้าวมีข้างบนเนี่ยตัวหนึ่ง
เดี๋ยววะ ตกเช้าเหรอ
ข้างล่าง
นี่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 
ต้นไม้อ่ะ
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
Enemy. Enemy down. Down.
ไปไป
สวยโอ้โหจานลัด
ลวงเยอะกว่า
ตอนนี้ก็อยู่ข้างเขานู้นเลย
อยู่บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
เดี๋ยวมันก็วิ่งออกมา วงอยู่เรา
เดี๋ยววิ่ง
ตอนก็ต้นไม้มันอยู่นอกวงเราไปแอบต้นไม้ได้อยู่ในต้นไม้นั่นอยู่ในวงอยู่อะ ต้นไม้หน้า
อยู่ต้นไม้ว่ามันอยู่ต้นไม้แล้ว
Enemy down.
อะไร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 
วางพวกปีนไว้พวกปีนไว้
เนี่ยปาระเบิดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าวงแล้วต้นไม้ต้นไม้สองตัว
ระเบิดระเบิดต้นไม้
Enemy.
เป็นลูก
Enemies ahead. Enemy down. Down.
เรียบร้อย
โอ้โห
Enemy down. Enemy down.
ขอมันแหละ
โอ้ ดึงเพื่อนไม่ทัน ต้อยเพื่อนไม่ทันเลย
เอาไปเจอน้อยนักก็ดิ มันเดินไปหน้ามันจะตายอยู่แล้วแหละ
เหลือคู่แฝดอภินิหาร
<laughs> เข้าไอวีแล้วเว้ย
หมุนดูข้างหน้าหมุนไม่ได้นี่หว่าไม่เห็นเลยนี่
ไอ้เหี้ยไก่ตาแรกของวันครับมาแล้ว ไก่ตัวแรกของวัน
โอ้โหคิวเดียว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมPeeLove IceLand ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายจ้า